สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สอง กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราอยู่กับคุณมูลจากแคลน เอฟ ดับเบิลยู เช่นเดิมนะครับ เป็นอเมริกาสีเหลืองนะครับตานี้นะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาคุณ ที ที นะฮะ T underscore T underscore นะ <laughs> นั่นแหละครับ เป็นอิรักสีน้ำเงินนะครับ อ่า วันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Equinox คูณสองนะฮะ เป็น map ที่อยู่ใน Ladder ซีซั่นปัจจุบันของโหมด Red Alert สอง นะครับ เป็น map อ่า โหมด Red Alert สอง แต่ว่าเป็น เป็น map ทะเลทรายนะฮะ ซึ่งก็ไม่ปกตินะครับจริงๆ เพราะว่าเกม Red Alert สองเนี่ยจริงๆ เกมต้นฉบับมันไม่มี map ทะเลทรายนะ <laughs> โอเค อ่า แล้วคุณก็จะได้เป็นเจ้าของบ่อน้ำมันในช่วงต้นเกมอย่างนี้เลยนะครับ คนละหนึ่งบ่อนะ ซึ่งก็น่าจะมีแค่นี้แหละใช่ไหม อ่า โอเค มีแค่นี้ฮะ ที่เหลือก็จะเป็นบ้านนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ย โอ้ เอาทหารยัดใส่บ้าน เดี๋ยวๆ ตรงนี้เลยครับ โอ้โห ยัดใส่หน้าบ้านฝั่งสีเหลืองเลยนะฮะ แล้วบ้านนี่คือเลือดมันเป็นขีดเหลืองแล้วนะฮะ คือโดนสะกิดนิดเดียวนี่ น่าจะแดงเลยนะฮะ พอแดงปุ๊บทหารก็ต้องออกมานะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นไปนะฮะ โอ้โห แล้วฝั่งสีเหลือง ยังไงครับ ออกโรงรถอีกแล้วนะ เอามาป้องกันบ้านนะ ตามปกตินะครับ อ่า ส่วนฝั่งสีน้ำเงิน เอ็ม ซี วี หายไปไหนแล้วครับ อ๋อ อยู่นี่นะฮะ อ่า เอามากางตรงนี้นะครับ เพื่อทำการ expand นะฮะ อืม แล้วยังไงต่อครับ สร้าง น่าจะสร้างโรงเก็บแร่อยู่นะจังหวะนี้ หรือสร้างโรงรถครับ เอาโรงรถมาแล้วนะฮะ รถเก็บแร่สามคัน ไรโน่จะมาเลยไหม ไม่ทราบนะฮะ รู้แต่ว่าสร้างโรงเก็บแร่ตรงนี้นะครับ อืม ให้ อ่า เขาเรียกว่าไงนะ ลานส่งแร่เนี่ยมันหันเข้าตัวแร่อย่างงี้ หันเข้ากองแร่แบบนี้นะ จะได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ นี่อย่างนี้เช่นกันนะครับ ซึ่งฝั่งสีเหลืองก็ไม่น้อยหน้านะฮะ ย้าย เอ็ม ซี วี ลงมาเช่นกันนะครับผม จังหวะนี้กลางเลยนะ โอเค ทำการ expand เพื่อเก็บเพชรเก็บพลอยนะฮะ อืม อันนี้บอกไว้เผื่อมือใหม่เข้ามาดูนะครับ ใครที่อยากเล่นเกม Red Alert สอง นี่จำไว้ให้ดีนะฮะ คือพวกเพชรพลอยเนี่ยมัน อ่า ถ้าเก็บแล้วมันจะได้เงินเยอะกว่าทองนะฮะ อืม ในปริมาณที่เท่ากันนะครับ ก็คือเต็มคันรถนะฮะ ประมาณนั้น นั่นแหละ แล้วสีน้ำเงินทำอะไรเนี่ย ฮะ ทำไมคุณดึงรถเก็บแร่มาอยู่นี่ครับ ฮัลโหล อะไรเนี่ย ตรงนี้ว่ายังไง สีน้ำเงิน อ๋อ ยิงหมานะฮะ หมาไม่ตายด้วยนะ โดนกระสุน อ่า รถถังไปแต่ไม่ตายนะครับ เป็นหมาที่ทรหดสุดๆเลยนะ อือหือ ตรงนี้ว่ายังไง สีเหลือง โรงเก็บแร่ อ๋อ มาขยายบนนี้นะฮะ สร้างสนามบินด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ Rocketeer จะมาหรือเปล่านี่ก็ยังไม่ทราบนะฮะ รู้แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห สีน้ำเงินต่อฐานมาอย่างนี้เลยนะ ถึงว่าล่ะทำไมเขาสร้างโรงเก็บแร่นะ เอ้ย สร้างโรงไฟฟ้าอย่างนี้นะฮะ โอ้โห ต่อฐานมาอย่างนี้ โรงรถสามโรงเลยนะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม นะครับ ฝั่งสี สีเหลืองจะว่าไงครับ ฝั่งสี <laughs> ฝั่งสีน้ำเงินเข้ามากดดันคุณหน้าบ้านอย่างนี้นี่ ตั้งตัวแทบไม่ทันเลยนะ มีการ drop จี ไอ ลงมาช่วยด้วยนะ จังหวะนี้ ผมว่า Pillbox นี่ต้อง ต้องเร่งสร้างแบบเร็วๆเลยนะ จังหวะนี้ แต่ก็เร็วสุดก็คงจะได้เท่านี้แหละครับ เพราะว่าเขามีลานก่อสร้างแค่ที่เดียวนะ นี่ โอเค ตรงนี้สร้างเป็นโรงรถอีกโรงหนึ่งนะครับ แต่ว่ามาสร้างตรงนี้มันจะโดนยิงไหมฮะ ไรโน่มาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะ โอเค ดึงกริซลี่มากันไว้ได้อยู่นะครับ โอ้โห อย่างเดือดเลยนะ อย่างเดือด ตอนนี้นะครับ ยังไงฮะ ยิงโรงรถไป พังไหมครับ ยังไม่พังนะฮะ อือหือ อืม แต่พูดถึงแล้ว เอิ่ม ผมไม่แน่ใจนะว่าผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนี่เป็นคนไทยหรือเปล่านะฮะ เออ เออ อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับ ใครที่รู้ก็รบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ <laughs> เอาแล้วตรงนี้ยังไง เออ ไรโน่ของฝั่งสีน้ำเงินแตกหมดแล้วนะ โอ้โห เผลอแป๊บเดียวแล้วรถเก็บได้ยังไม่พังนะครับ ยังอยู่อยู่นะ แต่โดนอีกนิดเดียวก็น่าจะพังแล้วนะ ไม่พังนะครับ ดึงหนีนะ จริงๆดึงคันนี้ไปเก็บตรงนี้ก็ได้นะ จริงๆแล้ว อ่า แล้วในที่สุดมันก็ระเบิดไปนะ จังหวะนี้ยังไงสีเหลืองจะ อ่า ยันทับต่อได้ไหม รู้แต่ว่าตอนนี้ drop จี ไอ ลงมาเพิ่มแล้วนะ โดนฝักสอยด้วยนะครับ สั่งตั้งป้อมเลยใช่ไหม ไม่ตั้งนะครับ สั่งให้มันเดินแล้ว อืม เกือบนะฮะ เกือบพังนะครับ รถถังไรโน่คันนี้นะ ยังได้อยู่นะครับ มายิง Pillbox อีกนะครับ อ่า แล้วยังไง สีเหลือง ตะลุมบอลไหม ยังนะครับ โอเค อ่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าอยู่นะฮะ เข้าไปตะลุมบอลเลยนะครับ มี จี ไอ เข้ามาตรงนี้ ตั้งป้อมเลยเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ยิงสู้กับ sentry กันเลยนะ ไม่น่าจะไหวนะฮะ ต้องถอยออกมาก่อนนะฮะ จังหวะนี้ แล้วยังไงครับ ยิง sentry กัน ระเบิด ตุ้มไปแล้วนะฮะ อื้อหือ เรียบร้อย เอ้า มีการผลิตทหารเกณฑ์ออกมาด้วยนะฮะ แล้วไง จี ไอ โดน sentry กันยิงเกือบหมดนะฮะ เรียบร้อยครับ มี Pillbox ดูเหมือนว่าฝั่งสีเหลืองนี่เขาจะต่อฐานขึ้นมาเพื่อที่จะดันทับฝั่งสีน้ำเงินนะ แล้วสีเหลืองนี่คือเขาเล่นดีมากเลยนะฮะ นี่สามารถที่จะ อ่า เข้าฐานศัตรูได้ง่ายๆเลยนะ กันบ้านก็กันดีนะ คือแบบ ถ้าว่าเป็นผู้เล่นทั่วไปเนี่ยก็คือกดยอมแพ้แล้วนะ เจอ Rhino Rush ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าฝั่งสีเหลืองเนี่ยเหมือนกับว่าเขาอ่านเกมมาดีนะฮะ อืม แล้วก็ skill การไมโครกองทัพของเขาก็ดีด้วยนะครับ แล้วเขาไปไหนครับเนี่ย สีเหลือง โอ้ ขายโรงรถทิ้งเลยนะ จังหวะนี้ Rocketeer มีทั้ง Rocketeer ทั้ง Grizzly นะครับ มายิงฐานใหญ่ขายทิ้งเลยนะ จังหวะนี้ น่าจะยุบทิ้งหมดเลยไหมครับเนี่ย ยังนะฮะ ยังเหลือตรงนี้อยู่แต่ผมว่าน่าจะต้องยอมแพ้แล้วนะฮะ ตรงรถแตกนะครับ บึ้มไปแล้วนะ ไรโน่ออกมาแล้วยังไงครับ ไม่ทันนะฮะ ไปแล้วนะครับผม โอ้โห กดยอมแพ้ไปเลยนะฮะ ตามที่คาดการณ์ไว้เลยนะครับ ตอนนี้คุณมูลก็ได้รับชัยชนะไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ